เฮียเลียเฮีย ทุกคน ในวันนี้ EXO comeback ในรอบสองปี วันนี้เราจะมา react เพลงอะไรคะทุกคน
เพลงเอาเอาเสียงกันนะคราวค่ะ
ค่ะ Crown ค่ะทุกคน
ขอไปค่ะ
เพลงมงกุฎนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า King of K-pop กลับมาแล้วค่ะทุกคนมา
King is back
โอ้ ซี จี เวอร์นะ
เริ่มเลย อุ๊ย
อุ๊ย ชานยอนเหรอ นูกูชานยอนจริง
ไฟเวอร์
อุ๊ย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  โอ้ยเสียเขา อุ๊ยอุ๊ยอันนี้ใน teaser เลยนี่
Oh my god
เสียงยู เฮ้ยแล้วมันเนี่ยเห็นอีชิงกับ EXO แบบเต้นด้วยกันในรอบกี่ปีอะบิลลี่
เออใช่
อุ้ยกูตายกูตายเสียหุ่น ตายที่เขายิงมาเลย
Oh my god อยู่แบบ Oh my god Zero
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไงหล่อมาก
ว้ายพี่ชิง จริง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตาละปาชันยอนจบเก็ต
เท่มาก ว้าย ห้องข้ามมาด่ากูแน่
อืมพี่จุน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันใช้พลังของแบบ
อืม
EXO แบบแต่ละคนด้วยนะเนี่ย
เออ
เพราะว่าใครเป็น head record ใช่ปะล่ะ
เลิศ ว่ะ Oh my god ซีฮุน center โอ้ยชันยอน
มันเป็น center ใช่หล่อเนาะ
อืม
เราชุดแบบเจ้าชายอะ แบบ alert
Oh my god โอ้โหอันนี้สวยมากเลยอะแบบเป็นมงกุฎแล้วแบบให้เห็นในช่องนั้นอะ
อืม เอ็มวีนี้ EXO แบบ โหโคตรเวอร์อะ
อุ้ย
อุ้ยชุดเหมือนแบบอัศวินเลย feel เจ้าโชเจ้า
จริง อุ้ยเมื่อกี้ทำดีนะ
เอ็ม วี นี้เป็นเอ็ม
แล้วชันยอนแบบ
วี ที่เต็มเลย
ไฟโอ้ยพี่ฮุนหล่อมาก
อุ้ยเซฮุนเซฮุนพลังเป็นลมไง
อืม พันน้อยร้อยเมีย
เหี้ยมาก โอ้ยยู
อุ้ยแต่แต่ว่าเซฮุนรอบนี้ร้องเยอะนะร้องเยอะนะ
เหมาท่อนบิด ท่อนแรปเยอะนะ
อืม
เสียงอีชิงอ่ะ
จริงโอ้ my god แปลงร่าง ไปสิแปลงร่าง
อืม อุ้ย
โหเธอ
เซฮุนท่อนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะท่อน center เยอะอยู่นะว่าไป
จริง โอ้ my god สายตาชันยอนเมื่อกี้
โอ้โห
โอ้ my god
จูอิน
จงอินไปเลย
ฉันพร้อม ส่งมอบ crown
จริง
อุ้ย เอ็ม วี นี้ดีมากเลยอ่ะ เป็นเอ็ม
จริงจริง
วี ของ EXO ที่ทำสวยมาก
โอ้ my god
ไปฉันยังกระพริบไม่หยุด โอ้โห โอ้โห ปั้น ซี จี แบบ
โคตรเวอร์อะ
อืม
โอ้โห
Coming to the Pro เหรอเมื่อกี้
จบแล้วเหรอไม่อยากให้จบเลยอะอยากดูอีกเยอะๆอะ
เพลงสามนาทีสามสิบ อ่ะเป๊ะ
คือแบบเป็น เอ็ม วี ที่แบบน่าดูต่อแบบยาวๆมากอะ
ใช่ฉันว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกแบบ story อ่ะมันมีแต่เราแค่ไม่เข้าใจ
เออเออใช่ใช่เออ
เพราะว่าเราอาจจะต้องไปแบบว่ารออ่านในแบบว่า X อ่านในทวิตที่แบบคนเขาวิเคราะห์กันเพิ่มเติมใช่ไหมล่ะ
อืม จริง แต่ชอบมากเลยอะ เอ็ม วี ดีอะ
จริงใช่ไหม
วันน้ำตาจะไหล EXO ในรอบกี่ปีแล้วแบบมีอีชิงด้วยอะ
ใช่มีเลอยู่ใน เอ็ม วี ด้วยแล้วเต้นด้วยกันด้วย
อืม
Amazing
yeah
แต่ฉันรู้สึกว่าเพลงเนี่ยแอบแบบฟังยากนิดนึง
อืมต้องฟังหลายๆรอบไง
ก็มีแต่ว่าแต่ว่าท่อนฮุกก็ติดหูอยู่แบบว่าอะไรนะเน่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 
ใช่ เฮ้ยจำท่าเต้นได้แล้ว
ถ้าใส่มงกุฎ
เออ
แล้วแบบตอนที่จงอินแบบว่ายืนอยู่ แล้วแบบว่าเป็นแบบผ้าคลุมปลิวอะคือแบบ
อันนั้นนะโคตร ตาย
เวอร์นะ
อืมอันนั้นน่ะ
พี่ว่าเวอร์พี่ว่าเวอร์พี่ว่าเวอร์เลย
จริง
อีกสักรอบ
มา เฮ้ยแต่แบบต้องต้องต้องแบบถ้าฉันว่าถ้าฟังหลายๆรอบแบบมันจะแบบเข้าใจ get feel เพลงอะ
ใช่ใช่ใช่อยู่แล้ว
เหมือนแล้วแบบ เรามันต้องฟังหลายรอบไงเขาการตลาดอะไรอย่างนี้
แต่ฉันรู้สึกได้ว่าแบบ เอ็ม วี เนี่ยดูลงทุนจริง
อืมอืมจริง
ปกติ เอ็ม วี EXO อาจจะจะดูจนๆนิดนึงแต่ว่าอันเนี้ยคือดูลงทุนมากตั้งแต่แบบปั้นซีจงปั้นซีจี
จริง เออ
แล้วคือฉันว่าชันยอน
โอ้ my god มาก
ชันยอนเนี่ยเตี้ยวหน้าตามาก เตะตาฉันมาก
แล้วคือแบบ มีไฟตั้งแต่เริ่มอะ
ใช่
มีแบบความเป็นไฟตั้งแต่เริ่ม
ฉันอยากรู้ความหมายของเพลงอะ
เหมือนตอนเด็กๆอะ
ว้าว ลงมาอยู่ตรงหน้าเธอ เหมือนแบบพระราชากลับมาแล้ว
อืม อื
เนี่ย
ม
แล้วแบบ EXO เต้นหนักมากอะฉันอึ้งมากเลยอะ
ไม่มันเปิดมาแล้วก็แบบ
เอาเลย
โคนหนักเลยอ่ะ
เออ เอาเลย ที่แบบ EXO เต้นหนักจริ
อืม
ง โอ้ยเซฮุนซีนนี้แบบว่าฆ่ากูเลยอ่ะ
อุ้ยเซฮุนหล่อมากเลย
นี่สนะผู้ชายที่ฉันตกหลุมรักมาเกือบสิบปี
รักแรก
ใช่
EXO คือรักแรก
เอ็ม วี สวยนะ ดูดิ
อืม
เซฮุนหล่อมากเลยอ่ะ
เซฮุนเหมือนซาปาตาเลย
จริง เซฮุนดูไม่แก่ขึ้นเลยอ่ะ
อืมก็ยังเป็นมาเน่
พี่จุนก็เหมือนเดิม
เออ
เซฮุนหล่อมากเลยอ่ะ
อืม
ยี่ชิงก็หล่อ
หล่อทุกคน
จริง
ที่สุด
ฉันชอบซีนเวลาที่ชานยอนมามาแบบมากับไฟอ่ะ
เพิ่งเห็นเมื่อกี้เซฮุนใส่โค้ทยาวเหรอ
เป็นแบบ
ใช่ปะ
เออมันยาวเลยอ่ะชุดเซฮุนอ่ะ
อืม เนี่ยเนี่ยชอบท่อนนี้มากเลยที่แบบเป็นมงแล้วก็แบบ
อุ้ย
โห
สุดเท่สุดหล่อ
เซฮุนก็ยังแบบเป็นตำนานอยู่นะ
จริงฉันว่านะนางเนี่ยเป็นแบบตำนาน visual ตึก เอส เอ็ม นะเซฮุน
อืม จริง
ฉันชอบท่อน bridge ของดีโอทุกๆเพลงของ EXO EXO ดู เต้นหนักมากอะ
จริง
น่าต้องซ้อมเยอะมาก
โอ้โห
เนี่ยแล้วเซเซฮุนเป็นไอตัวนี้นะ
โอ้ยใส่ปะ เนี่ยฉันเนี่ย
เนี่ย เนี่ยช็อตนี้คือเวอร์มากอะแล้วเป็นท่อน
อืม
bridge ดีโอ
จริง
ชอบซีนนี้มากพี่จุนแบบเหมือนเจ้าชายอะ เนี่ยมงลงแล้วมงมงลงแล้ว
ดูดิเนี่ยเนี่ยเบรกแดนปะ
เบรกแดนสุดอะ
โหดมากอ่ะ เราคิดถ้าแบบได้ได้ไปเจอจริงๆอ่ะ
เนี่ยฉันฉันอยากดูแบบว่า ใช่ถ้าวันนี้กูได้เข้าไปนะ ลิลลี่
จริง
น่าจะไปซื้อบัมลุ้นว่ะสักบัม โอ้โหโอ้
โอ้ my god เขาเขาจบดีเนาะ
โห เขามีท่อน high note ป่ะแบบ
ดีโอปะ
เออน่าจะดีโอ
ใช่แล้วก็แต่ก็มีตอนท่อนพี่จุนด้วยนะ ที่เห็นตรงกลางๆอ่ะแบบ
จำไม่ได้อะ มีพี่จุนด้วยใช่ไหม
พี่จินนั่นโอ้อะไรสักอย่าง
นี่หนูมีท่อนพี่จุนแบบว่า high note หรอ
เออ
คือเป็นการ comeback ในรอบสองปีของ EXO ใช่ไหม
อืม
ที่อาจจะไม่ได้มี member เก้าคน ก็แบบเออด้วย condition เงื่อนไขต่างๆ แล้วก็แบบว่ารู้อะเนาะก็มันถึงมันเสียใจแต่ว่า
อืม
EXO หกคนเขาก็ต้องแบบว่า เขาก็ต้องไปกันต่อใช่ไหมเพราะว่าเขาเตรียม
ใช่
comeback มาแล้ว รู้สึกว่าการที่มีหกคนเขาก็ทุกคนก็ทำออกมาได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเออเต็มที่มาก
เต็มที่อืมทำเต็มที่
แล้วแบบว่า energy มันมันก็ไม่ drop เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ว่าถ้าการ
อืม
comeback ครั้งเนี้ยมันแบบเก้าคนมันจะแบบ
มันคงยิ่งใหญ่มากอะ
เออมันขนลุกมากๆมันคงแบบ
จริง เราทำอะไรไม่ได้อะ
เออ ใช่ใช่
ทุกคนก็รู้ๆอยู่ที่แบบเออนั่นแหละเรื่องอะไรต่างๆนานา
เออใช่ จริง แต่ก็อืมวันนี้เขา comeback มาแล้วนะคะ ทุกคนเป็นบั้มเต็มด้วย ก็อย่าลืมไปฟังเพลงอื่นๆในอัลบั้มนะคะ
ใช่
นอกจากเพลงข่าวก็มีเพลงอื่นด้วย
จริง
ไปฟังได้เลย
จริงเรา
ยังไม่ได้ฟังเหมือนกันว่าจะไปไล่ฟังนะทุกคน
EXO กลับมาทั้งทีเราต้องอย่าทำให้เสียหน้าในการสำหรับ King is Back
เออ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 
ให้สมชื่อนะคะ
ฉันว่า เอ็ม วี ทำดีมาก เพลงก็เพลงก็เท่ๆอ่ะ
อืม
เพลงก็เป็นสไตล์แบบอืมเท่ตอนอามีเตอร์กันค่ะเอออันเนี้ยเออมันก็ติดหูอยู่
อืมอืม เออ เออ อ่าใช่ใช่
เออ
ใช่
แล้วก็แบบ
แล้วถ้าเต้น
เท่มากอ่ะ
ถ้าเต้นนะเอาเอาจริงนะคือคือแบบยังแบบเข้มแข็งเหมือนเดิมถึงจะแบบว่าถึง
จริง
EXO เราจะอายุจะเท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยวอายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ
ถึง EXO จะอายุ ใช่อายุใช่อายุเป็นเพียงตัวเลข EXO พิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะ
yeah
เต้นแบบว่าหืมอยากไปคอนอยากไปคอนอะอย่างนั้นอะ
จริงขอคอนเสิร์ตด่วนค่ะ
จริง เดือนเมษาเดี๋ยวเจอกันเลย โอเค ใคร ใครที่เป็นแอลเหมือนกันที่ถือ EXO ก็มาพิมพ์พูดคุยกันได้เออใช่ใช่ใช่
คอมเมนต์ มา แลกเปลี่ยนกันว่าทุกคนคิดยังไงกับ เอ็ม วี
ฉันรู้สึกว่าฉันชอบทุกซีนที่ชันยอนออกมา
รอบนี้ อืม
เพราะว่าของชันยอนพลังเป็นพลังไฟใช่ป่ะแล้วสีแดงมันตัดกับสีโทน
ชอบเหมือนกัน ไฟอืม
เอ็ม วี มันจะแบบมีความมืดๆใช่ไหมแล้วมันแบบมันเท่มาก
เออเออ จริงชอบแบบเปิดตัวมาก็แบบมีแต่ไฟทั้งตัว
ฉันรู้สึกว่าเขาให้ airtime ทุกๆคนพอๆกันใช่ไหม comeback รอบเนี้ย
อืมอืมใช่ใช่ของดิโอเมื่อกี้ก็รูปปั้นใช่ไหม
ใช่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 ถูก
ที่อ่า
ก็นั่นแหละค่ะ ใครชอบนะคะ การ react ของเราก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ
เออ bye bye
<laughs> บ๊ายบาย